สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมฟุตบอล Premier League ครับที่เชลซีมีโปรแกรมเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับพบกับทางลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่นะครับ ซึ่งจะลงเล่นกันในคืนวันศุกร์ครับ เวลาตี 2นะครับ ก็อาจจะต้องดึกหน่อยสำหรับแฟนสิงห์บลูแต่ว่าถือว่าเป็นโปรแกรมที่เชลซีมีโอกาสจะเก็บ 3 คะแนนได้นะครับ ก็จะเล่นในบ้านนะฮะซึ่งก่อนที่จะไปติดตามนะฮะในส่วนของทัศนะนะฮะความพร้อมของทั้ง 2 ทีม รวมไปถึงฟันธงลงสกอร์นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับ ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ก็ฟุตบอลดึกๆ แบบนี้แนะนำฮะให้มีเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาติดตู้เย็นเอาไว้เลยครับ จะได้ดูฟุตบอลสดชื่นตลอดทั้ง 90 นาทีนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ ใครสนใจรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Ertiga นะครับ XL7 หรือ Suzuki Swift นะครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับทริปใครอยากจะเดินทางไปดูฟุตบอล Premier League อังกฤษเกมบิ๊กแมตช์ครับลอนดอนดาร์บี้เชลซีเจอกับทางอาร์เซนอลนะครับ ก็เราจะให้ดูกัน 2 เกมเลย นอกจากลอนดอนดาร์บี้แล้วเนี่ย เราจะไปชมเกมที่ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็จะมีโอกาสไปเยือนสนามฟุตบอลถึง 4 สนาม ไม่ว่าจะเป็นกูดิสันพาร์คนะฮิลส์โบโรนะครับบรามอนเลนแล้วก็แน่นอนครับ เราจะพาไปดูเกมที่เดอะบริดจ์ด้วย ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับที่ 065 158 5165 นะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสแกนผ่าน QR Code หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับไลน์ไปสอบถามได้นะครับไปดูสภาพความพร้อมของเชลซีกันหน่อยนะครับแหมต้องบอกว่าเล่นเกมหนึ่งผู้เล่นเจ็บคนหนึ่งล่าสุดก็คือคานี่ชุกูเอเมกาครับมีอาการบาดเจ็บ คาดว่าจะพักประมาณ 6 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเกมกับลูตันชุกูเอเมกาจะลงสนามไม่ได้แน่นอนนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งยิงประตูได้ในเกมกับเวสต์แฮมนะฮะขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆครับโดยรวมแล้วเจ็บถึง 8 คนนะครับเชลซีริสเจมครับก็เจ็บพักประมาณ 1 เดือนเอ็นคุนคูครับพักยาวประมาณ 3 เดือนครึ่งถึง 4 เดือนเบโดบาเดชิลครับล่าสุดมีข่าวกลับมาซ้อมกับลูกบอลได้แล้ว แต่ผมเชื่อว่าก็น่าจะยังไม่พร้อมครับอาจจะดีที่สุดเพียงแค่เป็นตัวสำรองนะฮะสำหรับบาเดชิลขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่านี่ก็เจ็บยาวครับ 6-7 เดือนเลยโบรย่าครับเป็นอีกคนหนึ่งที่กลับมาซ้อมได้สถานการณ์คล้ายๆกับบาเดชิลเลยครับถ้ากลับมาได้ก็คงอย่างดีที่สุดก็คงตัวสำรองเบตเตเนลี่ยังเจ็บล่าสุดชาโลบาก็เจ็บพร้อมกับริสเจมพักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกครับชุกูเอเมกา พักอีกประมาณ 6 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บแน่ๆและ 8 คนนะครับขณะที่นะฮะตัวอื่นนะฮะผมเชื่อว่าก็น่าจะพร้อมลงสนามตัวอย่างโรเมโอลาเวียผมว่าอย่างดีที่สุดก็อาจจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเพราะข่าวเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ลงซ้อมทั้งลาเวียแล้วก็มูดริกนะฮะตัวมูดริกเนี่ยยังไม่เห็นว่าทำไมเขาไม่ลงซ้อมนะฮะแต่ว่าตัวของลาเวียเนี่ยสภาพร่างกายยังไม่ 100% เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเรียกฟิตอาจจะต้องแยกซ้อมไปก่อนขณะที่ไกเซโดผมว่าเกมที่เจอลูตันร่างกายน่าจะดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่ามีโอกาสครับที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นไปคาดการณ์11 ตัวจริงของทางฝั่งเชลซีครับประตูยังเป็นโรเบิร์ตซานเชสเกมรับผมเชื่อว่าก็อาจจะยังเป็นหลัง3เหมือนเดิมครับเป็นเลวายโควิลเตียโกซิวาแล้วก็อักเซลดิซาซี่ขวาครับก็เป็นมาโลกุสโตไฟบังคับลงเล่นแทนริสเจมที่เจ็บซ้ายก็เป็นชิลเวลคู่กลางน่าจะเป็นเอนโซ ฟ r นันเดสครับเล่นกับทางมอยเซสไกเซโดขณะที่แนวรุกจะเป็นสเตอร์ลิงกาลาเกอร์แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเดา 11 ตัวจริงได้ไม่ยากพอชุกูเอเมกาเจ็บไกเซโดย้ายมาไกเซโดก็น่าจะดีขึ้นร่างกายน่าจะฟิตก็ได้ไปจับคู่กับเอนโซแล้วก็ดันกาลาเกอร์ขึ้นมาเป็นตัวบนซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นฟอร์มกาลาเกอร์ครับกับการที่ได้เล่นเป็นเหมือนตัวรุกบ้างเขาจะดีอย่างที่เหมือนกับตอนเล่นคริสตัลพาเลซหรือเปล่าผมว่า 11 ตัวจริง เชลซีตรงนี้ไม่น่ามีพลิกถ้าจะมีพลิกโผก็อาจจะเป็นมาดูเอเก้หรือเปล่าที่ได้เล่นแต่ก็เชื่อว่าด้วยฟอร์มสเตอร์ลิงนัดล่าสุดเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนมูดริกเนี่ยนัดที่แล้วได้รับโอกาสไปแล้วเกมนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองแล้วก็ที่หายไปเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บนะฮะส่วนฝั่งของลูตันตัวเจ็บนะฮะยังเป็นตัวเดิมๆครับริสเบิร์กแดนพอตนะฮะกาเบรียลออสโชนะครับแล้วก็จอร์แดนคลาร์กนะฮะที่เหลือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางล็อกเยอร์นะครับเบลแอนเดอร์เซนในตำแหน่งเกมรับก็ลงสนามเหมือนเดิมตัวกลางครับมาวรัสนาคัมบ้าอดีตนักเตะของ ทางฝั่งแอสตันวิลล่าก็ลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของลูตันฮะประตูก็ยังเป็น ตัวเดิมนะครับก็คือจางเจมส์เชียนะครับเกมรับมีแอนเดอร์เซนนะฮะมีล็อกเยอร์แล้วก็เบลนะฮะขวาครับมีคาบอเร่ซ้ายเป็นดอตตี้กลางมีตาฮิชชองมาวรัสนาคัมบ้าแล้วก็ ทางด้านของเพลลี่รัดดอกแมนซูเอ็มเพนซูนะครับแนวรุกมีทางด้านของอาเดบาโยที่จะเล่นกับทางคาร์ลตันมอริสนะครับก็ทางฝั่งของลูตันเนี่ยจะเป็นแผน 3-5-2 นะครับถามว่าตัวอันตรายของลูตันตัวไหนนะฮะก็รอจังหวะโต้กลับของ เจ้าหนู อิซาคาบอเร่นะครับนี่ก็ถือเป็นตัวอันตรายที่เป็นเด็กของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นก็ดูน่าจะ จี๊ดจ๊าดในจังหวะโต้กลับ แต่ว่าตัวที่เป็น key man สำคัญของลูตันผมว่าน่าจะอยู่ที่มาวารัสนาคัมบ้าครับตัวตัดเกมครับที่จะเป็นตัวตัดสินว่าลูตันจะแพ้เชลซีเยอะหรือน้อย มาวารัสนาคัมบ้าจะช่วยได้เยอะ จริงๆแล้วลูตันเนี่ยเพิ่งเสริมทัพเข้ามาก่อนหน้านี้ก็ได้ทีมครูมา แล้วก็ได้ลอสบัคลี่อดีตเด็กเก่าเชลซีด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ดีพอในการเบียดตัวจริงนะเพราะฉะนั้นผมว่า 11 ตัวจริงของลูตันน่าจะประมาณนี้ตัวอันตรายมีแค่คาบอเร่รวมไปถึงมาวารัสนาคัมบ้าตัวตัดเกมที่อาจจะโดดเด่น ส่วนทางฝั่งของเชลซีเนี่ยจะมีอาวุธตรงไหนนะครับผมว่าไรฮิมเซอร์ลิงก็อาจจะโดดเด่นอีกเกมนะฮะเพราะว่าเกมกับเวสต์แฮมเนี่ยโอ้เขาเล่นได้ดีแล้วยิ่งเจอลูตันเนี่ยผมก็หวังว่าทางสเตอร์ลิงจะโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเจอลูตันเนี่ยโอ้ถ้าคุณไม่เด่นเกมนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะเด่นเกมไหนขณะเดียวกันครับทางฝั่งของนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วครับอาจจะต้องทำประตูให้ได้ผมเชื่อว่าการเจอเกมรับทีมระดับเรียกว่าแชมเปี้ยนชิพเลยอ่ะผมว่าเกมนี้ควรจะต้องมีประตูหรือแอสซิสต์เพราะว่าถ้าไม่มีประตูหรือแอสซิสต์เนี่ยจะว่าไปก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับผมยังแอบมองถึงว่าถ้าแจ็คสันไม่ยิงเนี่ยเกมนัดต่อไปหรือว่าในช่วงเวลาตลาดซื้อขายที่ยังไม่ปิดอีก 5-6 วันเนี่ยเชลซีก็ควรมองหากองหน้าไว้บ้างก็ดีนะครับเพราะว่าจะว่าไปเนี่ย2เกมเล่นดีแต่ไม่มีประตูก็น่าห่วงส่วนตัวที่หวังว่าจะโดดเด่นนะครับนั่นก็คือมอยเซสไคเซโดนะฮะผมหวังว่าความฟิตจะมาก่อนเลยถ้าความฟิตมาเนี่ยนะฮะผมว่าเกมรุกจะเล่นได้อย่างสบายตัวเอนโซจะถูกดันขึ้นมาสูงขึ้นเพราะว่ามีไกเซโดเนี่ยคอยตัดเกมให้กับ3เซนเตอร์แบ็กเพราะฉะนั้นพอเอนโซขึ้นมายืนสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีส่วนร่วมกับเกมรุกอาจจะมีแทงบอลสวยๆให้กับทางสเตอร์ลิงหรือกัลลาเกอร์รวมไปถึงนิโคลัสแจ็กสันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยถามว่า จุดเด่นของเชลซีในการเจอกับลูตันเนี่ยจริงๆแอบมองไปที่ความฟิตของไกเซโดด้วยนะครับถ้าไกเซโดฟิตเล่นได้สัก 90% หรือ 80% เนี่ยมันจะทำให้เอนโซรวมไปถึงตัวรุกคนอื่นๆเนี่ยมันจะได้สบายใจกับการไม่ต้องเล่นเกมรับมากเพราะว่ามีไกเซโดช่วยตัดเกมที่เหลือเนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่าลูตันเนี่ยน่าจะเล่นตั้งรับต่ำอยู่ที่เชลซีแล้วครับว่าจะเจาะได้มากน้อยขนาดไหนจะเฉียบขาดหรือเปล่าเพราะเกมนัดที่แล้วโปเชติโน่ก็พูดถึงเรื่องความเฉียบขาดซึ่งเราเห็นชัดเจนครับว่ามีโอกาสทำครับค่า XG สูงถึง 2.75 แต่จบสกอร์ได้น้อยเพราะฉะนั้นอยู่ที่จังหวะนี้แหละเราต้องทำประตูไว้ได้แล้วยิ่งเจอลูตันในบ้านเนี่ยจริงๆต้องยิงขาดนะครับต้องควรชนะเพื่อเรียกความมั่นใจแต่ผมก็เชื่อว่าจะไม่ใช่เกมง่ายเพราะ1เชลซียังไม่ลงตัว 100% ถ้าเราเห็น2เกมที่ผ่านมาขณะเดียวกันผมเชื่อว่าลูตันจะรับต่ำครับคือเขารู้แหละว่าเขาแพ้แน่นะฮะแต่ขอแพ้แบบแค่ประตูเดียวหรืออีกมุมหนึ่งคือลูตันก็หวังมาเสมอเพราะฉะนั้นเขารับแบบเต็มตัวแน่ก็เป็นไปได้ครับว่าเชลซีอาจจะเจาะไม่ได้หรือถ้าเจาะได้ก็หืดจับผมมองว่าเชลซีน่าจะชนะลูตันไม่ขาดนะครับมีโอกาสจะจบด้วย 1-0 หรืออย่างดีที่สุดก็คือ 2-0 ครับแต่ผมหวังว่าจะเห็นไกเซโดฟิตขึ้นจะเห็นนิโคลัสแจ็กสันทำประตูได้อีกคนหนึ่งที่อาจจะโดดเด่นในเกมนี้นะฮะผมแถมให้ก็คือผมว่าเบนชิเวลจะขึ้นเกมทางซ้ายแล้วก็จะช่วยเกมรุกเชลซีให้มีทางเลือกมากขึ้นนะครับอ่ะก็ย้ำนะฮะเกมเชลซีกับลูตันจะเตะกันในค่ำคืนวันศุกร์เวลา 2:00 นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกกันมาดูด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเพื่อนๆรับฟังทัศนะแล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงคิดว่าสกอร์จะออกมาเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรือว่าจะสนับสนุนด้วยการส่งเป็น Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ